สี่แสนสอง เออ เออ บอกว่ากระบวกรถไถรถเสลียใส่กัน
โอ้
โอ้ยว่ะ ลูกสองเดือนแล้วล่ามไปต่างห้างเราจะเอาขึ้นรถไถ แล่นไปขับรถแล่นไปตามรถเขาจะ
มันสูงเท่าไหร่นะพี่นี่วัดเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวเขาเบิ่งนุ่มมึงจีน่ะ นุ่มมันไปจ้าจ้า เออ
วัดเมื่อกี้มันสูงเท่าไหร่เมื่อกี้
ดูตรงเนี้ย ร้อยห้าสิบเอ็ด
โอ้
ข้ามันกินนุ่มมาให้กินนุ่ม
เป็นรูปแบบใดนี่ ใช่ ร้อยห้าสิบเอ็ด
เขาไม่กินตัวนี้มาเลย
ฮะ
ไม่กินตัวนี้
เอามาอยู่น้ำกันเนาะ
มันลูกตัวนี้บ่เนาะคือกัน
วอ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 ลูกตัวนี้
<laughs> นมนมบุไดอะไรคือนี่ <laughs> แม่นลูก สูงร้อยห้าสิบเอ็ดครับ
มันไม่ใช่ตัวนี้
บ่ มัน <laughs> มันกินนมตัวนั้นบ่
ไม่ใช่กินเนาะ ตัวนั้นย่านมันถ่องอยู่แม่มันน่ะแต่ว่ามันบ่อย
เอาแต่ว่าบ่เอาเงินตัวนี้
สิบเก้าอยู่ว่ะ โอ้ยข่อยลงทุนไปหลายเลย
เงินในข่อยขายจะรอให้มาขายตลาดป้อม
เจ้าเดินเราไปนั่นตะม่อนสองตัวกันล้านหาหาย
โอ้
เอาค่อยไฟไหมข่อยได้ไม่สองแสนเนี่ยข่อยซื้อมาตัวละหกเจ็ดแสนเงินเพียง
ว่าแม่นหรอวะ
แม่น เลี้ยงปีนึงหมด
โอ้กินนุ่มแม่นี่บัด
เออมันกินกับบ่เป็นหยังมันก็เอ้าคือดีเถอะวะ
เออ
เออ
เอาเป็นแม่ลูกนี่ไปให้แล้วเหรอเนี่ย
แม่นแม่ลูกเนี่ย
เออ
เปิดได้ไหนล่ะบัดนี้กล้อง
ได้สองแสนก็เข้าหันเนี่ยหมื่นสองหมื่นเนาะ
โอ้ เห็นบ่เห็นไปคุยเปิดได้มาเปิดกล้อง
ตายนุ่มไปจ้า
เป็นห้องเท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้องอะไร
ห้องสองแสนห้าครับ
มันมันลูกอีนั่นมันมากินนมอีนี่ไหมนมมันไข่ไหม
สองแสนห้าไม่ลูกใดนี่ สองแสนห้า ร้อยห้าสิบเอ็ด
มันไข่ลูกมันโดดโดดต่ำบอกแล้ว
ลูกมันตามตัวผู้เดี๋ยวนะผมเปิดกล้องกัน
โอ้เอา
ลูกมันตัว
เปิดได้ไหนวะ
เป็น อีกตัวหนึ่งครับ เพื่อนอะไรปานไหนนี่ เพื่อนห้องไว้อะไรปานไหนเวียดนามให้ปานไหน
อัน ผมห้องแสนสามหมื่นห้าพัน
ไม่ลูกแก้วฟ้าปะ ลูกบักใด
มันบ่มี
มวยใบหลอดปะ
บ่มีใบครับ
โอ้ยลอย ห้าสิบกลัวครับปัญญักเลยตัวนี้ แสนเท่าไดก็
เปิดราคาไปแสนหาครับต่อรองได้ครับ
แสนห้า เวียดมันกำลังตอนอยู่นะ งัวเผือกเลยพี่น้องครับ
ไม่ก็กินได้กิน
อืม โอ้ยบักใหญ่เลยตัวนี้เนาะ มันกำลังสื่อกันอยู่ครับ <laughs> โอ้ ว่าได้เคยเห็นบักใหญ่ขนาดนี้นะครับคุณกระ ตลาดมื้อนี้คึกคักเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ตลาดควายคึกคัก บ่เคยทายควายจักเทื่อเอา
สามพัน
รูปหลาย
โอ้ยเนาะ มันต่อเฮามันต่อเฮาเท่าไหร่พี่เวียมันต่อเท่าไหร่
มันให้
มันให้เท่าไหร่
ให้แสนกว่านี่ละมันขาดกันบ่หลายบาทดอก
บ่หลายบาทเนาะมาใส่โทรศัพท์มา
ครับศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สอง
ห้าเจ็ดสองสอง
ห้าเจ็ดสองสองได้จะลงไหนเด้อ แสนหาเนาะราคาห้องไป สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เป็นเสาร์วันอังคารที่สามกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ตลาดเชียงวางมื้อนี้ก็สนามสนามแตกงัวควายเขาหลายเวียดนามเขาหลายมื้อนี้ครับพี่น้องครับ เมื่อกี้ย่างเขามากมันกำลังตองงัวควายเผือกตัวละแสนหาอยู่หั่น กับตัวราคาสองแสนหาอยู่พู้นปั๊มน้ำมันนู่น ปึ๊บปึ๊บนี่กำลังมาแล้วครับควาย อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องนิดนึง เพื่อจะบ่ขาดการ อ่าเวลาช่างช่องลงคลิปจะได้เห็น รถออกระบาดนั้น ไปลงเลยครับ วันที่สามกรกฎาคมสองห้าหกหกครับผม บรรยากาศซื้อขายคือเก่าแน่นขนาดไปด้วย ควายกับ งัวเต็มสนามครับ นี่กำลังมาครับนี่ เอาแค่บรรยากาศเห็นครับ ตลาดฟังทั้งเขาก็สิเป็นต้นตาลนี่ก็สิเป็นตลาดควาย ส่วนในในก็สิเป็นตลาดงัวคุณผู้นักฟังคุณครับ สองตัวเดียวเลยเอาไปตัวเดียวตัวเลยอยู่ไกลๆกันนี่พี่น้องได้ไทยเด้อ ทั้งช่องถามมาพ่อพันธุ์ไทยแน่เอาอนาคตซื้อไว้ ตัวนี้เป็นลูกบ่ได้น้อยพี่นี่ สูงเมตรสามสิบไปปลายเนาะ
การเล็กหกแปดครับ
กาเลหกแปดเนาะลูกกาเลเคหกหกแปด
ครับ
เคหกแปดเด้อพี่น้องตัวนี้ครับข้อขา ตระกูลเคเอฟนี่มันสิเบิ่งง่ายต่อพี่น้องเด้อ เปิดเท่าไหร่พี่ตัวนี้
หมื่นแปดพันหาครับ
หมื่นแปดพันหาเนาะอันไต่ก็สองหมื่นพอเลยเด้อที่นี่เอาไต่สองหมื่นพอเลยเด้อ ลูกกาเลเคหกแปด สูงเมตรสามสิบเกือบสี่สิบ
เดี๋ยวไปก่อนจะไปเอาเสื้อ
หมื่นแปด
เอา
หมื่นแปดกันวะพอเอาอยู่พอเอาอยู่ตัวนี้เหรอพี่
ตัวนี้ลูกบอกกัน เกมบอลครับ เกมบอล ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ
นำ นำเสือนอกเนาะ
ครับทำเสียนอก
โอ้ยตัวนี้หมูเด้อพี่น้องไผไผไผหูก็บอกผมนิดนึงเด้อลูกเจมบอลฮะ
สายเก่าครับเมื่อลูกเกมบอล
เบิดเท่าไหร่ละอ้าย
เปิดสามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสามแพงขึ้นมาหน่อยนึงเนาะงัวมันมี มีมีชาติตระกูลนะสายพันธุ์ดีนะ อายุจักเดือนจักเดือนละตัวนี้
ปีกลัวแน่นี่ครับ
ปีกว่าเนาะ ลูกเจมบอลเด้อพี่น้องเด้อใครใครชอบหาตัวนี้หมื่นแปดลูกเคฟหกเคฟหกแปด
เคหกแปด
หมื่นแปดตัวนี้เท่าไหร่สามหมื่น
ตัวนี้สามหมื่นสามครับเปิดเปิดครับ
สามหมื่นสาม
เปิดไปราคาสามหมื่น
เปิด
คนน้อยบ่
เปิดสามหมื่นสามเนาะ
ไอ้เอารูปเรารอๆนะเราออกโทรทัศน์จักเดือนแล้วเราออกโทรศัพท์เนี่ย
ไปเบิ่งโชคดี YouTube Thailand ครับผม
ครับ
คนเบิ่งหลายตัวช่องผม
ว่า
โชคดี YouTube Thailand ผมทับทายทั้งบัตรสมปอย ผมจะมาทายอยู่ประจำเพราะว่าคนเบิ่งเริ่มติดตามผมทั้งทั้งทั้งยโสหลายแล้วตอนนี้
รูปรอยพอพันก็ได้
เนาะ ใส่เลขโทรศัพท์
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
หกหก
หกหก
สามเก้าสองครับ
สามเก้า
สามเก้าสองครับ
สามเก้าสอง ราคาห้องกันไว้เนาะอุ้ยอุ้ยห้องกันไว้เนาะ บัตรราคาขายก็มีในใจอยู่บ่โอ้ลูกลูกไอ้ยังก่อเข้มบอนนี่ ตอนนั้นเคหกหกแปดลูกกาเลสครับ น้ำเชื่อดีของภาคอีสานตัวพวกนี้ไทยพันธุ์ดี เป็นไงละพ่อนี่ สูงคักๆกันอยู่นี่
ที่นี่สี่หมื่น
สี่หมื่นบ่ทองบ่
ครับ ว่าท่านทองกำลังทับแต่เธอเดียว
โอ
ค้รับทับเธอเดียว
เพิ่นให้ลูกมาจักจักโตล่ะ
ว่าท่านในลูกพ่อโตกำลังทับพอพัน
แม่สาวที่นี่
ครับแม่สาวด้วยโต้งหัวใหญ่
สูงร้อยหกสิบห้าเนาะ
ครับร้อยหกสิบห้า
แม่สาว
ครับ
คันสิว่าสายหูกับแม่นหูเนาะเป็นงัว
ครับมันเป็นมอแมนหูเงา
เกิดหูหู
มันเป็นงัวกำเกิง
กำกึ่งเนาะ
ครับ กำเกิงอ้าย
แต่ท้องเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับทับแล้ว
สูงยาวโปร่งดีเนาะ
ครับ
เบิ่งขาเราเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
เออเอาเอาใบหูนี่ซ้ำใบตาลเลยเนาะ
ครับสมัยตาลกำเกิงมาแมนหูลาก
เออ หูจากแวงหน่อยนึงไม่ถือ
ครับครับไปถือครับน้ำบักจับพอตัว
ถือน้ำบักจับ ราคา
ราคาสี่หมื่น
สี่หมื่นหลอดได้บ่
ครับ แต่ว่าสันอันนี้ก็รอดได้อยู่
หลอดได้อยู่เนาะ
ครับจักหน่อย
หลังเป็นกระดานแล้วเนาะยาวแฮงเนาะโอ้ย
ครับโอ้ยเงาลง
ยาวแฮงเลย
อีหลีอ้ายเงา
ยาวอีหลียาวอีหลี อ้อพี่น้องตัวนี้สูงอีหลีเด้อตัวนี้เด้อ
สูงอีหลีเงา เงาดี ครับ
สี่หมื่นหลอดได้อยู่มั้งเพราะว่า
ครับรอดได้อยู่
อุ้ยระวังต่ำ
ครับ
ใส่เลขโทรศัพท์พอ
มี
เลขโทรศัพท์
มี
ใส่มาเลยโทร
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองเจ็ดสี่
สองเจ็ดสี่
ห้าหนึ่งศูนย์เก้า
ห้าหนึ่งศูนย์เก้าหัวทางไหนเนาะพอ
ครับ อยู่ตำอำเภอท่าตูมตำบลพลโคกอำเภอท่าตูม
จังหวัด
จังหวัดสุรินทร์
เออสี่หมื่นได้อยู่ครับแต่ว่าสี่หมื่นรอได้อยู่เนาะ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวผมมาทายทางนี้ก่อนพอยัง
ครับครับ ได้เลย
ว่าเพิ่งผสมมากครับ
ครับเพิ่งผสม
อุ้ยโทษพี่โทษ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  เห็นไหมเนี่ยพอเด้อมือนี้เห็นไหมน้ำกันมันเราจะลงไงเลยตอนนี้ โอ้มือนี้งัวงัวผูหลายได้พี่น้องงัวผูหลาย เอา มึงยังกันหน่อย เอา มาเบิ่งงัวลูกสองเด้อพี่น้องงัวลูกสอง ให้ทองในทับไปสองเดือนแล้วบ่เอ้ย สูงประมาณเมตร ห้าสิบได้บ่ เมตรห้าสิบบวกบวก มีลูกมาสองตัวเลยเด้อเปิดตัวแรกเลยครับแดงจึงคืงน้ำล่างมีนมซีเนาะ หางยาวลามดินนะ งัวแม่ลูกสองเด้อครับพี่น้อง เออ บ่มีตำหนิเลยเนาะอุ้ยลูกแม่ไทย ไม่เป็นงัว งัวลูกกระทบบ่หรือไหนผสมบ่
ว่ามันครับ
บ้ามันเนาะ ร้อยห้าสิบบวกบวก ในท้องนี่ผสมไปสองเดือนละผสมบักได้ไว้พอ
เรียงก็
เออ
บอลในท้องนี่โค้มโตหรือ
ครบตัวครบตัว
โค้มโตโอ้โค้มโตเนาะ
เอานี่ล่ะ
โค้มโตเนาะในท้องเนาะ
พ่อบ่ได้ซื้อมาตั้งไกล
เปิดเท่าไหร่อยากได้
เปิดไว้สี่สิบหก
อยากได้สี่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อ สี่หมื่นหกพัน
ไปก็สิ
ยังต่อได้อยู่เนาะราคานี่เนาะพอเนาะ
จ้าไปก็ลดจักเล็กจักน้อยน่ะล่ะมันบ่ได้ห้องผ่านหลาย
ต่อได้จักหน่อย เอาเบิ่งเครื่องแล้วเบิ่งเครื่องแล้ว กกแข้งกกขาหน้าตาดีตัวนี้แม่สาวลูกสองสมละสองเดือน บักเถิกแล้วแม่นบ่บักเถิกแม่นบ่พอ
บ่จ้า
บักเถิกแม่นบ่นี่
นี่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 ซุปนี่
อ๋อแม่นบ่ ใส่เลขโทรศัพท์มา
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ด
แปดสี่หกสาม
แปดสี่หกสามอ้าวตัวต่อไปยาวเลยเอ้าไอมาตัวนี้บ่
อืม
เล่บ่
นี่
มันเล่กระเทินบ่หรืออะไรนี่
กระเทินกระเทิน
เล่กระเทินเนาะเฮิน <laughs> เออเล่ร่อนบ่
อ่ากระเทิน
<coughs> สูงประมาณเมตร
เม็ดยี่สิบบวก
เมตรสี่สิบบวกบวกเออได้ได้ได้อยู่
เม็ดสามเม็ดสามสิบนี่ละ
ครับ ในท้องอยู่
ไม่บ่บ่
ซื้อมากันนั่นบ่
ซื้อมา
เปิดเท่าใดอยากได้
เปิดสองหมื่นเจ็ด
ห้วยถือตัวเนาะ
เออเปิดบ่แพงดิ
บ่แพงได้ง้อพี่น้อง ตัวนี้ไป อ้ำน้ำเสือดีๆใส่งามไหนพอแม่มันยาวเนี่ยแม่มันยาวเนาะหางลามดินสูงบ้านเม็ด ประมาณเม็ด
เม็ดยี่สิบ
ประมาณนั้นเนาะ เออสองสองหมื่นเจ็ด ใส่เลขโทรศัพท์บัดที่นี่พอ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่ง
เก้าหกห้าศูนย์
เก้าหกห้าศูนย์ เอามักชอบโทรมาพี่น้องเด้อ
มันบ่รับโทรศัพท์มันคนละเบอร์มันเปลี่ยนเบอร์ไปติดผู้ใดบุ
พี่น้องพี่น้องครับ ไปเลยเด้อผมไปเลยพี่น้อง
นี่นี่อีเล่เดี๋ยวเจ๊ เจ๊คนสวยเนี่ย ห้าพันต้องหาเจ้า
ต่อกันอยู่
ว่า ว่าสวยกับว่าเบิ่ง
โอ้โหสวยอย่างนี้เลยเนาะ เอ้านี่ลูกไผ่นอกแต่เหนือเนี่ย งัวไผ่น้อยลูกแม่ลูกครูนี่
มันมันสิบอกก็ฮอดเวลา
เออของไผ่นี่พอ เจ้าของอยู่ไสนี่พอเนาะเนี่ยเอาน้ำยาวเนี่ย
ขายแล้วขายแล้ว
เท่าไรประมาณช่วงนี้ ขายอะไรกันหูพอ
ขายสามหมื่นเจ็ด
โอ้เป็นขายไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นขายไปแล้วสามหมื่นเจ็ดพวกแม่ลูกลูกแม่ ฝั่งนี้มันจะเป็นงัวผู้ วัวงามอยู่ฝั่งอีกฝั่งทางอ่าทางเขาทางแหลกครับ
เอาบ่ดังก็ซื้อมาโลดไปหยัง
เทิกเทิกนี่ไล่ไปได้เลยครับนี่
ห้าพัน
หมื่น
เก้าห้า
สองหมื่นห้า เพราะเอาตัวนั้นเนาะเนื้อมันหลายเนาะ เออสองหมื่นห้า งัวนี่ประมาณสูงประมาณเมตรสามสิบบวกบวกได้บ่บ่ถึงเนาะยี่สิบปลายเนาะยี่สิบปลายมีเลขมีเลขโทรบ่เอ่ย
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่เจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดศูนย์
เก้าสี่สี่
หนึ่งเก้าสี่สี่อยากได้เท่าใดอยากได้เท่าใด
เก้าห้า
เศร้าหามองขายเท่าใดมองขาย
มองขายบ่
เออ
ห้าร้อย
<laughs> ลงมาอีกลงมาอีกหน่อยหนึงเนาะเออเอาเอาทายตัวนี้ทายงัวผูเด้อครับพี่น้องเด้องัวผูหัวสนามนี่ล่ะพ่อพันธุ์บ่นี่คือนี่พ่อพันธุ์ไว้พ่อพันธุ์ได้อยู่เนาะเออตัวนี้เขาทายอยู่ตัวนี้สูงได้อยู่ครับพี่น้องเด้อพ่อพันธุ์ได้เป็นพ่อพันธุ์ได้อยู่ต่อราคาอยู่เอ้ยสูงเมตรเมตรสี่สิบเกือบห้าสิบเพราะว่ามันสูงเพียงปากผมนะตอนอยู่ตอนอยู่
เจ็ดร้อยไปก็เดียวไป
ห้อง ฝั่งนี้จะเป็นงัวงัวเนื้อหลายได้อพี่น้องเด้อเดี๋ยว
ตัวใหญ่โพดหรอว่าตัวตัวดีโพด
เพิ่นให้ไรไปไหนล่ะพอตัวนี้มันต่อ
เพิ่นให้หกพัน
หกพันบ่สองหมื่นหกสองหมื่นหกบ่
แม่น
โอ้ยบักใจหนึ่งนะ <laughs> เสียดายเสียดายบักใจเลย
เจ็ดร้อยเดียวเจ็ดร้อย
ยาวเจ็ดร้อยว่ะเพิ่นให้หกสองหมื่นหกพอจะได้สองหมื่นเจ็ดเพิ่นขาดกันอยู่พันหนึ่งแต่ว่านอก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 มันจะลบหน่อยหนึ่งสองหมื่นเจ็ดเด้อพี่น้องเพิ่นห้องไว้แต่ว่าเขาให้ละสองหมื่นหกเอ้าตอนอยู่พอพันงามๆเล่ร่อนตัวนี้เล่ร่อนเล่ร่อนผู้ใดนอตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่พ่อตัวนี้บ่พ่อพันธุ์ตัวนี้บ่สามหมื่นบ่สูงประมาณสูงเมตรสี่สิบเนาะเครื่อง
ไม่สามสิบ
หางจากสันหน่อยนึงนะพี่น้องอืมนอกจากลบก็นอกจากลมบ่ว่าทองนอกลมบ่นอกบ่ลมครับพกหางดีเด้อองศาใดอยู่ไข่ดำไข่ดำเนาะสามสิบบ่พี่สามหลอดได้ติมองสามหลอดได้บ่ได้อยู่เด้เนาะเอาใส่เลขโทรศัพท์ไป เรียกโทรศัพท์ให้ผมหน่อย เรียกโทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ครับ
อ๋อศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า ห้าหกแปด
สามแปด
สามแปดศูนย์หก ต่อได้อยู่เนาะพี่เนาะต่อได้ ต่อได้ เพิ่นกำลังต่อตัวนี้กันอยู่ คุณงัวละงามงัวละงามคนละคนเลยเบิ่งนั่นน่ะเนาะ งัวงามเบิ่งนั่นเนาะ นั่นหูจักการนั่นยิ้มเลยนั่นนี่ผมผม ผมมาขอหมายเลขเด้ต่อให้ได้เด้อรู้จักกันรู้จักกัน <laughs> ไปแล้วครับ ต่อให้ได้นะขาดกันได้เดียวนะสวยสวยตัวนี้ ไม่งั้นทีมงานผมทางทางนครสวรรค์เขามาเขาเขาโทรตามเลยนะเนี่ยอุ้ย ทางนี้มันจะเป็นทางเขาทางหน้าเด้อครับพี่น้อง มองต้นค่อยหนึ่งก็จะเป็นมองตรวจ ตรวจตรวจทองง้อตอนนั้นเขาคิ้วตรวจกันนะ เดี๋ยว หามองงามๆก่อน หาบอลที่สวยก่อนหาไปเบิ่งก่อน ปึ๊บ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  เปิดตัวได้ละพอลูกงัวแม่นี่
สามเก้า
แต่ลูกมันบ่น่ะ
แมน
โอ้ลูกมันงามอยู่เนาะ
จบปากว่าท่านไหนพ่อเดือน
เป็นลูกบัก ตัวงามเลยของเขาบักใดนี่ลูกบักใดนี่
เขาสมดีเติบอยู่เลย
เนาะแน่นอึกดึงเลยแม่แม่แล้วก็ส่งลูกดีอยู่สามหมื่นเก้าบ่
เออ เออ สามเก้า
ลูกตัวผู้
ลูกก็กู
เอาเขาเอาอยู่ดอกพี่น้องมันงามมันงาม
เอเอ เอ
ลูกมันงามลูกมันงามอยู่ สามหมื่นเก้า
แมนแม่กันหนังดีพอ
แม่ก็นังดีเนาะ ตัวงามเขาเรียกได้พอตัวนี้
ฮะ
แม่เราอายุจักปีแล้วนี่
ลูกสาม
ลูกสามแล้วบ่ตัวที่สี่บ่ตัวนั่งอยู่นี่น้อยๆลูกน่าจะเป็นเคหกแปดเป็นบ่
แมน นี่ลูกก็สาม แมน
แน่เป็นยังคือหัวขาคอขามันไง
แมน
เบิ่งง่ายต่อพี่น้องเคหกแปดกับสามหนึ่งมันต่างกันตัว เคหกแปดขามันสิคอขามันสิใหญ่ๆจังซี่ ตัวนี้ก็งามเลยของผู้ใดว่ามันย่างมานี่ สามสิบเก้านะพอ สามเก้า เฮ้ยสามสิบแปดที่เมื่อกี้ สามเท่าไหร่เอาหอเบิ่งเอาไม่เบิ่ง
ฮะ
จากไหนเท่าไหร่
สามสามเก้า
สามเก้าเนาะ
เออห้องคุยกันได้อยู่
ห้องไว้ซื้อ แม่สูงร้อย สี่สี่สิบ
ร้อยสี่สิบกว่าอยู่หรอก
กว่าๆ
เออ
เอาใส่เลขโทรศัพท์ เลข
เอาเบอร์นี่เลย
ศูนย์หกสอง
หนึ่ง
หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสอง
หนึ่งสามสองห้าเอาตัวต่อไปเลยงวดเจ้าเดียวกันครับ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
สองหาครับ
สองหมื่นห้าบ่
ครับ
ตัวละสองหมื่นห้า
แม่ครับ
แม่ลูกกันบ่
บอครับ
ไม่ใช่
แม่เดียว
อ๋อตัวละสองหมื่นห้าเนาะ
ครับ
แม่เป็นงัวไทยใหญ่เอ้ย ไทยใหญ่ใช่ไหม ว่ามั่นว่ามั่นเนาะว่ามั่นนะแต่ผมยาวขาวยาวตัวละสองหมื่นห้า ผู้ใดมองหาพอพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้งาม ตัวนี้ตัวนี้สวยครับเป็นลูกใดตัวนี้
อันผมโมโห
บุหูซื้อมาเนาะ ตัวผู้ครับพี่น้อง สูงเม็ด เม็ด ความสูงงัวประมาณเม็ดเม็ดสี่สิบเอ้ยเม็ดสามสิบไปปลาย
ครับ
เม็ดสามสิบอยู่ ตัวละสองหมื่นห้า เบอร์เจ้าเดียวกันกับตัวนี้นะครับบางที เจ้าเดียวกันกับตัวนี้ ว่าจะฝ่าตัวเด้อฝนเนี่ยเหรอคือโลกเม็ดเลยนี่เหรอ ขอบคุณหลายพี่เห็นมาเด้อสองหมื่นห้า สองหมื่นห้า มามาที่นี่มาส้นดูดูงงามมาที่นี่ วัวที่สวยเลยที่นี่ โอ้งามบ่ทางนานี่ ทางนานี่งัวงามเด้อที่นี่
ใส่ก็ไม่ได้เรียนตัวเนาะซ้ำใส่ซ้ำฉีดยาเนาะ
เปิดเท่าไหร่พี่ตัวนี้ เปิดเจ้าบาทครับ
สี่หมื่นห้าพันครับ
เป็นลูกบึกใดครับ ลูก โอ้ซื้อมาเนาะ ส่งน่าจะเป็นลูก บัวพริกแดงกับสติงเล่เด้อตอนนี้ครับ น่าจะเป็นไม่ไม่พริกแดงก็สติงเล่ตัวนี้เด้อครับเบิ่งแจ็คนา บัวพานนี่ ตัวน้อยวัวอายุเท่าไหร่เนาะนี่โยน หูโบด หูหูดำโอ้ย เออ หางครับหางดีน้ำรางมี่ครับน้ำรางมี่ รถกำลังเข้าครับรถกำลังเข้ารอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งจัดจัดรถจัดกล้องก่อน สวยๆตัวนี้ครับสูงเมตร เมตรสามสิบเนาะได้ปะมาถึง เมตรยี่สิบบวกบวก ราคาทวนใหม่พี่สองหมื่น สามหมื่น
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า สี่หมื่นห้าครับ ขอเลขโทรศัพท์พี่เลขโทรศัพท์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าเก้าหก
เก้าเก้าหก
หนึ่งสี่เจ็ดสอง
หนึ่งสี่เจ็ดสอง พี่สวยครับตัวนี้ครับ ใครมองหาอนาคตแม่พันธุ์นี่ ตัวนี้น่าน่าจะเป็นบะพริกแดงกับสติงเล่ครับ แต่ขาติดบด
เจออยู่ ราคามันอ่อน
เอ้าต่อกันอยู่พอต่อตัวไหน
บ่บ่บ่ บ่ได้ต่อบ่ได้ต่อคุยกันซื่อๆ
ต่อตัวไหน ห้องไปเท่าไหร่ห้องไปเท่าไหร่
อยากหาสิบเจ็ด คุยกันซื่อครับ
ห้าหมื่นเจ็ดบ่ลูก ลูกบ่ได้นี่
ลูกสติงเล่
แน่
มีใบมีหลอด
มันหน้าตามคือตัวนี้มันก็หูคือหูกับสติงเล่เลยเนาะ <laughs> นี่มันหน้าตามกันใช่ไหม คนไทยว่าจะรู้เลยนะมองออกเลยว่าลูกลูกอะไรนี่ เนี่ยใบหูมันไม่คล้ายกันสติงเล่เนี่ย
ใบหลอดนี่
ผมพลาดเลยผมผมมองเลยล่ะ เอาลูกสติงเล่เด้อพี่น้องเด้อ สวยๆแม่พันธุ์อนาคตดีๆสูงเม็ดเท่าไรพอ เม็ดเท่าไหร่ครับ ร้อยสี่สิบบวกบวก ลูกสติงเล่ ซัมแม่ป่ะแม่
สี่สิบกว่าอยู่หรอก
ลูกสี่สิบกว่าลูกสติงเล่เนาะเปิดเท่าไรพอเอาไหมเบิ้งราคา
ห้าหมื่นเจ็ด
ห้าหมื่นเจ็ดบอกห้องไว้ซื้อเนาะ
ครับห้องไว้ชุดออก
มองขายเท่าไหร่มองขาย
ขายก็มีแหละต่อรองกันได้
ต่อเอาเนาะ ลูกสติงเล่อายุจะขวบล่ะ
ได้ครับ
ได้จักปีล่ะ
มันบนถึงสองปีนะ
โอ้งัวมาถึงสองปีรถกำลังเขาเลยพี่น้องเลย
ประมาณยี่สิบสองเดือน
ใส่เบิ้งเครื่องแล้วเบิ้งเครื่องแล้วเบิ้ง
เอาไปเบิ่งขุดไปเบิ่งทางขุดก็ได้
อ๋อมันเดี๋ยวรถสั้นรถจะต่ำพอ
มันใกล้สิ ผสมมาเด้ใกล้สิผสมเออมันสิขึ้นแน่แล้วล่ะเบิ่งเพศมันอยาก อันนี้แล้ว
พกแข้งกกขาหน้าตาดีเด้อครับ
ขาดี
มีตำหนิเนาะ
พอ
เครื่องเครื่องเราเบิ้งเครื่องเราก็เออดูนะ
ธรรมชาติความนี้บ่ได้เฮ็ดเด้นั่น
เอาใส่เลขโทรศัพท์ไปที่นี่ยาย
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์
สี่แปดหกเก้า
สี่แปดหกเก้าสติงเล่เด้อพี่น้องเด้อฝนตกพอดีเอาทีนี้พี่น้องครับไอ้ไม้เด้อพ่อเด้อมานี่
ครับ
สี่เท่าไหร่ก็สี่หมื่นเท่าไหร่
ห้าหมื่นเจ็ด
เออแสดงว่าเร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 า
มาบอกให้
เราบ่สับสนนะผมผมผมสอบถามทีตัวผมหยอกเล่นซื้อพอ
อยากอยากขายก็มี
ขายกับมีเนาะห้าสิบห้าสิบเจ็ดงามอยู่งามอยู่
มันแล้วกัน
มารอพอ ไป อยู่หน้าสนามเลยพี่น้องบ่จะไปใส่เลยบัดนี้อยู่แถวนี้งัวมันงามขนาดเลยนี่มีตัวสวยเลย เป็นลูก
พอเพียงนี่ครับ
เคฟสามหนึ่งเดี๋ยวบ่ น่าน่าจะใส่โอ้บ่แมนบ่แมน อยู่ไทยบ้านเนาะ อยู่ไทยบ้าน ลูกก็ลูกกระทบมาเนาะครับเนาะบ้านมันเท่านั้นกระทบมาละ สูงเมตรสามสิบบวกบวก ขาโบดใบหูดำบ่พี่
ครับผม
เออติดโบดครบเครื่องดำบ่
ดำครับ
เครื่องดำเนาะหางดียาวลามดินครับ
สมไปแล้วด้วยครับ ครับโตครับ
ผมโตบ่
ครับ
โอ้
สมไปวันที่สิบเจ็ดเดือนนะครับ
โอ้สิบเจ็ดเดือนนี้เห็นบ่
ครับ
ได้ได้ตัวนี้ครับผมสวยๆเลยหนาเลือกดีเนาะ เออโอเคเปิดเท่าไหร่ครับจากได้
สามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ด แม่สาวน้อยผสมมาเรียบร้อยครับผม
ต่อรอง
ต่อกันได้เนาะ พี่น้องมองหาอยู่เด้อพี่น้องที่ว่ามองหาแม่พันธุ์ให้ผมทายให้นะพ่อทั้งหน้าสนามมันมีงัวงามทั้งหน้าสนามงัวเลี้ยงเกิดงัวเลี้ยง ช่วงนี้เป็นแรงนักที่ท้องเงินสื่อราคากันยังพ่อได้ฟังได้อยู่ ใส่เลขโทรศัพท์ประเทศหัวหน้า เลข
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกห้าสอง
หกห้าสอง
หกเจ็ดหกเก้า
หกเจ็ดหกเก้า วัวเลี้ยงวัวสวยๆอยู่อยู่หัวหัวสนาม อ่ะ จุ่มนี่บักจังไทยงามๆเลยเด้อคุณกันเลี้ยงเขามาแล้ว ไปพี่เดี๋ยวผมขอไปข้างในก่อนครับขออนุญาตขอไปข้างในก่อน เดี๋ยวให้มันทีเดียว ปล่อยคลิปทีเดียวเลย มือนี้งัวบัวเขางัวบัวหลายพี่น้องงัวบัวหลายเดี๋ยวมือนี้งัวบัวหลาย เนื่องจากว่า ฝนมันตกอยู่บ้าน คนก็เลยบอกเอางัวออกสนามโอ้สีดำอ่างลางเลยนะ ดำดีสีบัวตก
หมื่น ไอ้เพิ่นเศร้าเต้าหุ้งอะไรหุ้งซื้อไว้ไหม
โอ้ยเต้าหู้ วัวบัญญักในเนาะตัวนี้เนาะ เพิ่นให้เท่าไหร่ล่ะพ่อนี่
เพิ่นให้อันอันนั้นลูกให้หกหมื่น
พ่อจะได้เท่าไหร่ล่ะ
หกสิบห้ากับพ่อขายเนาะ
หกสิบกว่า
หกสิบห้าก็ขาย
โอ้ยเลี้ยงก็สิใหญ่ปานนี้เนาะ เพิ่นให้หกหมื่นแล้วเนาะ
ไปใส่ละย่างนี้
โอ้ยบักใหญ่เลยพี่น้องเด้อ
เอาไปแล้ว
มันเป็นพ่อพันธุ์ออกอยู่ในพ่อนี่ขึ้นขึ้นได้บ่มันใหญ่ปานนี้
ขึ้นขึ้นได้ขึ้น
ขึ้นได้อยู่เนาะ
มันก็มีอยู่นั่นเจ้าของเพิ่นมันก็ซื้อมันซื้อว่าบางอย่างบอกแสนเกียงเขามาขายเพิ่น
ว่า
ว่าลูกชายนี่ล่ะ
โอ้ เอาเอาเอาอันนี้เสือคือรถบ่ยังไง
บ่ครับเขาบอกว่าออกจาก
ออกออกจากขี้ตมแม่นบ่
เอาแขก ไอ้สิได้ขายแม่มันเจ้าสิซื้อจักบาทลูกมันแม่ เราให้เงินให้สองหมื่นวิลีข้าพเจ้า นั่นแม่มันพี่โลนแดงๆนั่น
ว่าแม่นสร้างไงตัวนี้น้องเจ้านะ
โอ้ที่องค์นี่บ่
ว่ามันสร้างไงครับ ร้อยเจ็ดสิบกว่า
มันให้
พอเสรีโทรศัพท์เรียกโทรศัพท์พอพี่บ่เรียกเรียกโทรศัพท์
โอ้ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดสองเจ็ด
สามแปดหนึ่งเก้า
สามแปดหนึ่งเก้า
ครับผม
โทรมาต่อเนาะ มองมองหกหมื่นบ่ขายมันบ่ขายอะไรก็นั่นบ่
ครับ
เออเอา เพิ่นสิขายอะไรก็หกหมื่นนะพี่น้องหกหมื่นโพขึ้นหกหมื่นโพ
ไอ้เขาซื้อได้อีกบ่ เขาซื้อได้อีกว่ามันถามอะไรมัน
โอ้ดำเลยตัวนี้เต็มสนามเลย
ไอ้
มัดไว้อยู่นี่
บ่ได้งัวได้บ่ได้งัว
ครับ